ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตเพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐาน อุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆ ประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 17 ตุลาคมค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนด้วยนะคะ ไพ่โรแมนติกทาลอตประจำเดือนมิถุนายน ปี 2564 ของชาวราศีกันย์ได้แก่ Nine of Swords, Four of Swords, Eight of Chalices, Ten of Swords, Ten of Pentacles, The Chariot, Ace of Chalices, The Empress, The Devil, Eight of Wands and Two of Pentacles. ชาวราศีกันย์คะไพ่โรแมนติกทาลอตจะมาบอกเล่าเรื่องราวปมปัญหาในความรักความสัมพันธ์ เรื่องมีอยู่ว่า ระยะนี้ชาวราศีกันย์บางคนน้อยใจคนรักมาก สืบเนื่องจากคนรักเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปจนละเลยคุณ และยิ่งในช่วงนี้เราทุกคนอยู่ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจ ราศีกันย์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง คุณกำลังเผชิญปัญหาประเดประดังเข้ามามากมาย แทนที่คนรักจะมาช่วยเหลือจุนเจือดูแลคุณ ที่ไหนได้ เขาทำตัวห่างเหินหมางเมิน ไม่แคร์ไม่แยแสไม่สนใจ ทิ้งขว้างให้คุณเผชิญปัญหาตามลำพังแต่เพียงผู้เดียว ทำราวกับว่าเหมือนไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเขา เป็นใครก็น้อยใจนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ชาวราศีกันย์ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันจะอยู่ด้วยกันต่อไปได้อีกไหม เพราะเวลาที่ทุกคนมีปัญหา เราก็คาดหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรัก อย่างน้อยมาเป็นกำลังใจให้กับเราก็ยังดี ไม่ใช่ทิ้งขว้าง ทำเป็นไม่แคร์ ไม่แยแส ไม่สนใจเราแบบนี้ พฤติกรรมของคนรักทำให้คุณคิดว่า มีเขาก็เหมือนไม่มีค่ะ จะอยู่หรือไปก็มีค่าเท่ากัน คุณผิดหวังในตัวคนรักมาก เขาทำกับคุณได้ยังไง ทำราวกับว่าเหมือนไม่ใช่คนรักกัน ยิ่งถ้าหากว่าชาวราศีกันย์คุณมีปัญหา แม้ว่าคนรักจะช่วยอะไรไม่ได้ แต่อย่างน้อยอยู่เป็นกำลังใจให้กับคุณก็ยังดี แต่ปรากฏว่าในตอนนี้ไม่เลย เขาไม่ได้อยู่เคียงข้างคุณ ฉะนั้นคุณเลยคิดว่ามีเขาก็เหมือนไม่มีค่ะ และเป็นสาเหตุทำให้คุณคิดมากขึ้นไปอีกว่า คุณอยากคุยกับเขา ถามเขาให้รู้เรื่องไปเลยว่า ระหว่างคุณกับเรื่องนั้นที่เขาเอาเวลาไปทุ่มเท จนละเลยคุณไป บอกคุณมาเลยว่าเขาจะเลือกใคร ถ้าคนรักเห็นสิ่งนั้นดีกว่าคุณก็ไปเลย คุณไม่ง้อ หรือถ้าเขาเห็นคุณเป็นคนสำคัญในชีวิต ก็เลิกไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งนั้นซะ แล้วหันมาดูแลคุณบ้าง มาร่วมทุกข์ร่วมสุขอยู่เคียงข้างคุณ ช่วยกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ถ้าหากว่าปล่อยให้คุณเผชิญปัญหาแต่เพียงผู้เดียวแบบนี้ ถือว่าไม่รักกันจริง เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ ส่งผลให้ความสัมพันธ์ ระหว่างราศีกันย์กับคนรัก เกิดช่องว่างในความสัมพันธ์ ยิ่งนับวันก็จะห่างเหินต่อกันมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ จนในวันนี้คุณแทบมีความรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นคนแปลกหน้ากันแล้ว จะคุยอะไรกันแต่ละที กลัวว่าจะไม่ฟังกัน และไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นพูดอะไรก่อนดี มันรู้สึกตะขิดตะขวงใจ ไม่สนิทใจเหมือนแต่ก่อน เหมือนเราไม่ใช่คนรักกัน เมื่อความสัมพันธ์มีช่องว่างขนาดนี้ เกิดช่องว่างในความสัมพันธ์ ยิ่งนับวันก็จะห่างเหินต่อกันมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ จนในวันนี้คุณแทบมีความรู้สึกว่าเหมือนเราเป็นคนแปลกหน้ากันแล้ว จะคุยอะไรกันแต่ละที กลัวว่าจะไม่ฟังกัน และไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นพูดอะไรก่อนดี มันรู้สึกตะขิดตะขวงใจ ไม่สนิทใจเหมือนแต่ก่อน เหมือนเราไม่ใช่คนรักกัน เมื่อความสัมพันธ์มีช่องว่างขนาดนี้ จึงทำให้คุณตระหนักได้ว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณยังจะเก็บเอาไว้อีกไหม เราจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง พูดไปแล้วก็ไม่อยากสาวไส้ให้กากิน ไม่อยากให้คนภายนอกได้รู้ได้เห็น ว่าแท้ที่จริงแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีปัญหา ไม่ได้สวยสดงดงาม ไม่ได้ดูดี ไม่ได้อยู่ในภาพลักษณ์ที่ดี ดังที่คนภายนอกเห็น ดังนั้นไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ถ้าคุณจะต้องอยู่กับคนคนนี้ คุณจะต้องอยู่ในบทบาท มีหัวใจที่แข็งแกร่ง และทนพฤติกรรมคนรักให้ได้ อยู่ในบทบาทเป็นคนเสียสละผู้ยิ่งใหญ่ให้กับคนรัก ถ้าเขาปล่อยให้คุณต้องเผชิญปัญหาคนเดียว คุณก็ต้องอดเอาทนเอา แก้ไขปัญหาต่างๆ ตามลำพังได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาเขา สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ โดยไม่ต้องมีเขามาประคับประคอง มิหนำซ้ำถ้าเขามีปัญหา ตัวคุณนี่แหละ ต้องเป็นฝ่ายไปประคับประคองเขาอีกด้วย และถ้าหากว่าเขาทำความเดือดร้อนให้กับคุณ คุณต้องมองข้ามปัญหานี้ไปให้ได้ คุณจะไปดุด่าว่ากล่าว ตามอำเภอใจคุณไม่ได้นะคะ เขาอาจจะตอกหน้าให้คุณหงายเงิบกลับมาว่า ถ้ารักเขาก็ต้องทนให้ได้ ถ้าทนไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกัน และสาเหตุนี่แหละจึงทำให้ชาวราศีกันย์ต้องมานั่งคิดทบทวนว่าความรักครั้งนี้ และคนคนนี้ควรที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาต่อไปไหม ถ้าคุณไม่รักเขาป่านนี้ คุณหนีเข้าไปไหนต่อไหนแล้ว ไม่อยู่ด้วยหรอก แต่ทุกวันนี้ที่ยังอยู่กับเขาก็เพราะว่า คุณมีเยื่อใย คุณมีความผูกพันกับเขา จึงทำให้คุณตัดใจไปจากเขาไม่ได้ แต่พอนึกถึงปัญหาต่างๆ คุณก็แทบทนไม่ไหวค่ะ และเหนื่อยหน่ายใจมาก สุดท้ายชาวราศีกันย์บอกตัวเองว่า เอาละในเมื่อว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ ถ้าวันหนึ่งคุณหมดความอดทนแล้ว วันนั้นคุณจะไปจากเขาโดยไม่บอกเขาสักคำค่ะ แต่ในตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นนั้น คุณเพียงแค่คิดเอาไว้ ทุกวันนี้คุณถือว่ายังอยู่ชดใช้เวรกรรม เพราะการที่คุณยังตัดใจจากเขาไม่ได้ ยังไปจากเขาไม่ได้ คุณถือว่าเป็นเวรกรรมค่ะ เวรกรรมนี้มันเป็นบ่วง เป็นพันธนาการ ผูกมัดคุณไว้กับเขา ดิ้นไม่หลุดสักที ดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะคะ นี่คือไพ่ปีศาจ จะเห็นว่าจิตรกรวาดภาพ ปีศาจตนนี้มีโซ่คล้องขาเอาไว้ โซ่หมายถึงบ่วงหรือพันธนาการ ถึงเราจะรู้ตัวว่าเราอยู่ท่ามกลางปัญหา ใจเราอยากหนีไปไหนต่อไหน อยากหนีไปให้พ้นๆ แต่หนีไปไม่ได้ค่ะ ยังหาทางหลุดออกจากบ่วงนี้ไม่ได้ จึงทำให้เวลานี้รู้สึกสับสนอลหม่านในใจค่ะ เพราะเวลาคุณคิดถึงปัญหาต่างๆ บางทีคุณบอกตัวเองว่าคิดอะไรมากมาย ถ้าเราคิดว่าเราอยู่กับเขาไม่ได้แล้ว งั้นเราก็เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า แล้วเดินออกจากบ้านไป คิดง่ายๆแค่นี้ทำไมเราไม่ทำ เวลาโกรธโมโห คิดน่ะคิดได้ แต่ถึงเวลาจริงๆกับทำไม่ได้ มีเหตุผลมาอ้างนั่นนี่นู่นสารพัด ฉุดรั้งให้เรายังอยู่กับเขา ก็เลยทำให้คุณคิดไม่ตกสักทีค่ะ เดี๋ยวมาฟังคำแนะนำจากเทพคิวปิดนะคะ เผื่อคำแนะนำของเทพคิวปิดจะช่วยให้คุณมีหนทางในการแก้ไขปัญหา เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนนี้ว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีกันย์ Wedding ดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ เจ้าสาวเจ้าบ่าวกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์ค่ะ ในระหว่างทางที่จะเดินไปที่โบสถ์เจ้าสาวฉุดคิดอะไรบางอย่าง ราวกับว่าเธอลังเลใจในตัวเจ้าบ่าว ซึ่งเทพคิวปิดอธิบายความคิดของเจ้าสาวว่า เธอขอใคร่ครวญคิดพิจารณา คุณสมบัติของเจ้าบ่าวอีกสักครั้ง ก่อนที่เธอจะตัดสินใจแต่งงาน ด้วยความคิดสองทาง ความคิดแรก เธอไต่ตองตึกตรอง อุปนิสัยใจคอท่าแท้ความเป็นตัวตนของเจ้าบ่าว ว่าเธอจะสามารถทนพฤติกรรมดักไซด้านมืด ความเป็นตัวตนท่าแท้ของเจ้าบ่าวคนนี้ได้ไหม หากว่าเธอคิดว่าถ้าขืนใช้ชีวิตอยู่กับเจ้าบ่าวคนนี้ ก็เทียบเท่าเอาชีวิตตัวเองไปตกนรกคงหาความสุขไม่ได้ในชาตินี้ และถ้าเธอคิดแบบนี้นั่นก็หมายถึงว่าเธอจะไม่แต่งงานกับเจ้าบ่าวคนนี้ค่ะ พอกันทีกับรักครั้งนี้ไม่เอาแล้ว ส่วนแนวความคิดที่สอง เมื่อเธอไต่ตองตึกตอง เธอยังคงมองเห็นสิ่งที่ดีของเขา คิดไปคิดมาก็ยังพออยู่ด้วยกันได้ และเอาสิ่งที่ดีที่เธอมองเห็นในตัวเขา มาถัวเฉลี่ยในพฤติกรรมแย่ๆ เธอก็จะทนพฤติกรรมดักไซด้านมืดของเขา ฉะนั้นเธอก็จะตัดสินใจแต่งงานกับเขา นี่คือสองแนวคิดให้ชาวราศีกันย์เลือกค่ะ และตัดสินใจเอาว่าคุณจะไปในทิศทางไหน อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ทุกคนนะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกันย์ในเดือนหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ